นี่เห็นไหมเนาะเลิศเนาะ <laughs> เดี๋ยววันนี้กินแหนมนี่ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่ออสอ่ะ นึกอยากกินแหนมค่ะก็เลยทำแหนมกินซะหน่อยอยู่ว่างๆนี่ค่ะอันนี้หมูสับ ทำแบบง่ายๆนะคะหมูสับ500 กรัม ซื้อแบบ มีมันผสมนิดหน่อยนะคะ แล้วก็นี่ ซื้อมาจากบริษัท อันนี้คือ หนังหมูค่ะหนังหมูเขามีขายนะถูก ปอนเดียวปอนนิดๆเอามาต้มแล้วก็ขูดเอามันข้างในมันออกแล้วก็หั่นนะคะนี่ เรา นึกอยากจะกินค่ะแต่ว่า ไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่าแต่คิดว่า น่าจะโอเคอยู่ แล้วพี่ออสก็ใส่กระเทียมนะคะนี่กระเทียม นี่ตำ แล้วพี่ออสก็บีบใส่ บีบเอาน้ำมันออก นะจ๊ะ เสร็จแล้วพี่ออสก็ใส่อันนี้ด้วย ข้าวเหนียวค่ะนี่ข้าวเหนียว ใส่นิดหน่อย นี่ เสร็จปุ๊บ พี่ออสก็ใส่เกลือค่ะเกลือ เดี๋ยวดูซิเกลือนะคะ ใส่สัก เดาเอานะ โอ้ ไม่เป็นไรช่างมันเถอะอย่าดอกใส่โลด ประมาณ2 ช้อนชาไปประมาณ2 ช้อนชาไปเกลือ อันนี้พี่ซูค่ะใส่ไปด้วย สัก ช้อนชาครึ่งแล้วกันชูรส แล้วก็ นวดค่ะ ทำแบบง่ายๆเอ็ดแบบง่ายๆ นี่ นวดให้มันโถ ส้ม จากแหนมจากส้มล่ะ มันคืออันเดียวกันอยู่บ่เนาะแหนมกับส้มนี่ เสร็จแล้วนะ จริงๆนะแค่นี้มันก็พอแล้วล่ะฮักแต่ว่า อยู่นี่มันหนาว อยู่นี่มันอยู่พีมันหนาวนะหนาวแล้วย่านมันบ่เป็น ย่านมันบ่เป็นก็เลย ใส่ผงแหนมแน่สักหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวมันถ้าเกิดมันไม่เป็นขึ้นมาถ้ามันเสียย่านเสียดายนะ นี่ผงแหนม แล้วก็อยากกินไวด้วย อยากกินไวพร้อม มันอากาศมันหนาวย่านมันบ่เป็น ใส่ห่อนึงเลย สิได้เป็นไวๆ นี่ ใส่หมดเลย นวดค่ะ ผงแหนมนี่ใส่นะเพราะว่ากันนั้น ย่านมัน เอาตรงๆเลยก็ยอมรับย่านมันบ่เป็นนะถ้ามันบ่เป็นแล้วเสียดายย่านได้ทิม ก็เลยเอาความแน่นอนเอาความชัวร์ค่ะว่าใส่ผงแหนมนี่ได้กินแน่นอน แล้วก็ได้กินไวด้วย ประมาณ24ชั่วโมงว่าซั่นเขาบอกว่าสักประมาณ24ชั่วโมงรับประทานได้ภายใน24ชั่วโมง ดีกว่าทิมมันนะ ไม่ได้เป็นคนเอ็ดเก่งป่านนั้นนะ นี่ เรียบร้อยจ้านี่เดี๋ยวมาห่อกันนะจ๊ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวมาห่อกัน มาค่ะมาห่อแหนมกันจ้า ใบตองบ่มีค่ะใบตองบ่มีก็ ใช้อันนั้น ใช้ฟอยล์ค่ะใช้ฟอยล์ห่อนี่ ห่อแบบไหนนี่ เดี๋ยวก่อนคืดก่อน โอ้ห่อแบบไหนวะ เดี๋ยวห่อแบบนี้ก่อนดีกว่าเนาะ เอ้ยห่อก็บ่เป็นเอ้า เดี๋ยวลองห่อแบบนี้ก่อนเนาะ นี่ ใบตองไม่มีนะจ๊ะเราก็ใช้ฟอยล์ห่อเอา อ้าวห่อก็บ่เป็น <laughs> อย่าดอก นี่ ป้าป่านห่อข้าวต้มเอาซื้อโอ้ย บ่ไหวนะมาห่อแบบนี้ เดี๋ยวห่อแบบใหม่ดีกว่า แต่ว่าก็เอาไปก่อนนะจ๊ะ เราห่อแบบ ตามอัธยาศัยเด้อ ห่อบ่ได้เป็นสักนิดดอก ใส่3โน้ยอันนี้ นี่ ห่อแบบตามอัธยาศัยนะจ๊ะ นี่ กลมๆโอ้ก็พอได้อยู่ได้ยัง ง่ายไม่ต้องใส่อันนี้ด้วย ไม่ต้องมีหนังยาง นะ ไม่ต้องมีหนังยางก็รัดแน่น นี่ กลมๆ โอ้ จีหลายโพดบอเนี่ยนี่นะ ปุ๊บ นี่จ้านี่แน่น นะต้องใช้หนังยาง เรียบร้อยแล้วจ้านี่ ไหนดู หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบได้10ห่อพอดีหักห่อไม่ได้ท้อเดี๋ยวได้ เดี๋ยวมาดูแหนมพี่ออสกันจ้าเนี่ยพี่ออสทำเมื่อ2 วันที่แล้วมาหยามเมืองแหนมก่อน โอ้เป็นอยู่นะ หอมมากดู นี่ทุกคนเป็นเหมือนกันนี่โอ้เดี๋ยววันนี้พี่ออสกินดีกว่า เดี๋ยววันนี้จะกินแหนมดีกว่านี่ค่ะทุกคน นี่เห็นไหมเนาะเลิศเนาะ <laughs> เดี๋ยววันนี้กินแหนมนี่ค่ะ ฝากคลิปพี่ออสด้วยนะคะชอบคลิปของพี่ออสฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ MamaLinda ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าพี่ออสจะกินแหนมค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย